สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ทุกท่านนะครับผม นะครับวันนี้นะครับมีเรื่องนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับ พี่น้องอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ ซึ่ง อย่างว่าแหละครับชื่อก็นกเขาแล้วนะครับ มัน ไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันก็จะมีสูตรแต่ละสูตร ซึ่งให้เราได้ศึกษานะครับ นกตัวนี้ก็เปลี่ยนกรงให้ใหม่เลยครับ นะเป็นกรงของคุณพ่ออูดนะครับ ซึ่ง ถือว่าโอเคนะครับในระดับนี้นะครับ นะสำหรับ กรงนกนะครับ ก็กันนกกระจอกกันอะไรได้ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ตาข่ายนะครับ วันนี้ครับพี่น้องครับมี นกอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะถือว่า เป็น คำบอกเล่านะครับหรือเป็นตำราที่เขียนมานะครับ ซึ่งผมก็ ไม่มีข้อมูลมาก่อนนะครับ แต่ว่าได้ยินท่านเล่านะครับ ได้ยินท่านเล่ามาว่านะครับ นก ชนิดหนึ่งนะครับ อุจจาระนั้น จะหอมเหมือนดอกคัดเค้าครับพี่น้องครับ นะ จะเป็นยังไงท่านลองไปค้นหาใน อินเทอร์เน็ตลองดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์ นะครับ ลิขสิทธิ์ภาพนะ ลองไปค้นหาดูครับพี่น้องครับ ซึ่งนกตัวนี้จะเป็นนกของ เฉลย เจ้าห้วยยางตัวสุดท้ายครับ เป็นนกจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ วันนี้เปลี่ยนกรงให้ใหม่ครับ ตั้งใจจะเปลี่ยนให้นานแล้วล่ะนะครับ ซึ่ง นกตัวนี้ขึ้นเร็วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายของเจ้าห้วยยางก่อนที่เจ้าห้วยยางจะโดนเหยี่ยวตบครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับ เป็นนกสองกุกห้อย แต่ว่า กว่าจะห้อยก็ลืมครับนะขันกุกเดียวไปยาวๆนะครับ นะ ก็เปลี่ยนกรงให้ใหม่ครับ จะเป็นตำนานยังไงก็คือเรื่องของอุจจาระ นะครับ นะซึ่ง ผมก็ได้กินนะครับ ได้กินเป็นประจำนะครับพี่น้องครับ เวลาเอาเขามา ให้อาหารนะครับ ให้อาหารมาล้างถาดล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้กลิ่นหอม นะครับ เนี่ยครับตัวนี้เปลี่ยนกรงให้ใหม่แล้วนี่ ผมตอนแรกว่าจะเลี้ยงให้ขึ้นข้าวเปลือกนะครับ แต่ว่า สงสารเขาครับ นกตัวอื่นได้กิน เม็ดมิลเลต นะครับ แต่เขาได้กินเฉพาะข้าวเปลือกก็เลย เกิดแบบว่าสงสารนะครับเนาะมาดูตัวครับ นกตัวนี้ได้ยังไม่นานนะครับ ได้เมื่อปลายปีที่แล้วเองนะครับ ขันอะไรเรียบร้อยแล้วคูอะไรนะครับขึ้นหมดแล้วนะครับนกตัวนี้นะ นิ่งครับนกจะมีอาการนิ่งนะครับ หลังจากตอนแรกก็ดิ้นเป็นปกติอยู่แล้วจากนั้นมาก็ นั่นเลยครับทีนี้ นะครับ หยุดละเห็นไหมครับเนี่ยนก นะเพิ่งได้ให้เม็ดมิลเลตวันนี้พร้อมกรงใหม่ นะครับนึกว่าจะไม่กินครับกินครับ <laughs> นี่แหละครับตัวของเขานะครับ ซึ่งนะครับ ผมให้อาหาร นะครับมาล้างถาดล้างอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้กลิ่นหอมกว่านกตัวอื่นครับ นกกลิ่นหอมแบบ กลิ่นแบบมันชนจมูกเลยครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกรงเก่านะครับนี่กรงเก่าเขานะครับ เนี่ยครับ กรงเก่าเขานะครับ เนี่ยครับยังได้กลิ่นอยู่เลยครับเนี่ยครับกลิ่นมันจะฟุ้งกระจายขึ้นมาเลย นะครับ นะ นี่หรือเปล่านะครับที่ท่านบอกว่ากลิ่นหอมเหมือนดอกคัดเค้า นะผมก็ยังไม่เคย ได้เห็น ต้นคัดเค้านะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยว จะลองไป หาดูนะครับได้เห็นของจริงได้ดมดูว่ามันจะเป็นกลิ่นยังไง แต่ความรู้สึกของกลิ่นนี้ผมว่ามันหอม นะครับหอมขึ้นมานะครับถ้ากินแบบดอกคัดเค้าถ้าดอกคัดเค้าเป็นกลิ่นแบบนี้ก็แสดงว่าโอเคครับ นะครับหอมนะครับเนาะถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งตำรานะครับที่เซียนรุ่นเก่านั้นได้เล่าให้ฟังนะครับว่า เวลาหานกนี่ก็คือ เวลาได้เห็นนกที่อุจจาระที่หอมนี่ก็ถือว่า มันเป็นมงคลนะครับมันเป็นสิ่งดีๆเข้าบ้าน นะครับมันจะมีอีกหนึ่งประเภทที่อุจจาระนั้น เหม็นครับพี่น้องครับ อุจจาระเหม็นนะครับ เข้าใกล้ๆนี่เหม็นเลยนะครับ แล้วพวกที่อุจจาระเหม็นๆเนี่ยนะครับหนึ่งจะชอบ อุจจาระใส่กระปุกอาหารครับ ใส่กระปุกข้าวกระปุกมิลเลตอย่างเงี้ย นะครับใส่กระปุกน้ำนะครับพวกนี้ไม่รู้ยังไงนะครับนะผมสังเกตหลายตัวแล้วนะครับ อุจจาระก็จะ เป็นยังไงไม่รู้ครับดำๆยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้มันจะไม่ค่อยดีครับผมว่านะแต่อุจจาระพวกนี้คือจะออกเป็น เม็ดข้าวเปลือกเลยเพราะว่าผมไม่กินเฉพาะข้าวเปลือก นะครับนี่ตัวนี้ นะคือได้กลิ่นนะครับที่ผมมาเล่านี่ก็คือมันมีเรื่องเล่านะครับจาก สูตรของคุณพ่อเตี้ยนะครับพ่อเตี้ย บ้านท่าเมานะครับ ท่านเล่าให้ฟังครับ ว่า กลิ่นอุจจาระหอมเหมือนดอกคัดเค้านะครับ อาจจะเป็นกลิ่นแบบนี้หรือเปล่านะครับอยู่ที่ว่าผมจะต้องได้ไป เห็นดอกคัดเค้าก่อนนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาเล่านะครับให้ฟังครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพี่น้องนั้นเวลาเอากรงนก นะครับมาวางมาล้างมาให้อาหารอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้กลิ่น นี่โชยขึ้นมาเลย นะครับอย่างเช่นนกปากเหม็นนี่นะครับมันก็ได้กลิ่นเลยนะครับ เหมือนที่ เสียนิสิตนะครับได้นกตัวนั้นนะครับที่มีกลิ่นปากนะครับผมไม่ต้องดมครับมันกลิ่นมันแรงมาก นะครับ แต่ก่อนผมก็เคยเหมือนได้กลิ่นครับแต่ก่อนผมต่อนกนะครับ สมัยที่สายปีนอยู่ก็เหมือนได้กลิ่นเหม็นๆนะครับออกจาก ตัวนกนี่แหละนะครับออกจากปากมันนี่แหละ นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตำราหนึ่งสูตรนะครับที่ ให้ท่านได้ไป นั่นดูครับไม่ใช่ว่าให้ไปดมอุจจาระนะครับไม่ใช่ว่าให้จับอุจจาระมาดม <laughs> นะครับคือมันจะได้กลิ่นเองเลยครับผมมันจะได้กลิ่นเวลาเราถือกรงเนี่ยนะครับ ถือกรงลงมาเนี่ยยกผ่านหน้าเราเนี่ยคือมันจะได้กลิ่นหอม นะครับลงมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแต่นกตัวนี้ก็คือตอนแรกดิ้นนะครับอาทิตย์แรกดิ้น พออยู่ปุ๊บขันเลยครับพี่น้องครับทีนี้ ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับครูเดี่ยวครูอะไรแล้ว นะครับขันทุกวันครับขันเต็มขัน เป็นนก เสียงเล็กเสียงเล็กหองเลยนะครับผมที่ผมตามใส่วันนั้นที่ไปกับทีมงานบุรีรัมย์ นะครับไปแข่งกันนะครับผมไปกับพ่อบัตรนะครับ2คนนะครับนะก็ได้ตัวนี้มานะครับ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับ นก บ่อนี้นะครับทีนี้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าครับตัวนี้ขึ้นเร็วมากนิ่ง นะครับ ถ้าจะโยงมันอาจจะเกี่ยวนะครับถ้าไม่โยงนะครับถ้าไม่โยงเรื่องนี้มันก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่ผมว่า นกที่อุจจาระมาที่มีกลิ่นหอมนี่ผมว่าเลี้ยงง่าย นะครับหลายๆตัวเลยนะครับแต่กลิ่นมันไม่หอมเท่ากับตัวเนี้ยนะครับ ผมก็เลยว่าโอเคอยู่ครับสำหรับ สูตรนกที่ อุจจาระ ที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกคัดเค้า นะครับเนาะอันนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับให้ลองไป ลองนั่นดูนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ จับมาดมนะครับ <laughs> อย่างเช่นนกหลิวเนาะอันนี้ก็เป็น เรื่องเล่านะครับนะหรือหลายท่านก็ยังทำอยู่นะครับนกหลิวท่านเปรียบเป็นนกหมอ นะครับนกหลิวตันเนี่ยนะครับก็คือมันอุจจาระมันนี่นะครับ เวลานั่นเนี่ยคือเขาจะ โยนใส่ ก็คือแช่น้ำเลยครับก็คือโยนเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนโยนใส่ ถาดน้ำพวกเป็ดไก่นะครับมันจะรักษา นะครับให้เป็ดไข่ไก่นั้นไม่เป็นโรคนะครับไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับอันนี้มันก็คือความเชื่อนะครับพี่น้องครับ มาเล่าอีกก็คงจะ เกิดประเด็นอีกดราม่าอีกนะครับ <laughs> เนาะนกหลิวนกหมอครับนกต่อตรงนกสองกุก นะครับอกร่องนะครับนี่ท่าน ได้ให้ตำรามาผมก็ยังยึดอยู่ตำรานี้นะครับเนาะก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วครับพี่น้องครับนะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ได้ออกต่อนกนะครับก็หาเรื่องเล่าบ้าง เรื่องความเชื่อบ้างนะครับมาเล่าให้พี่น้องฟังส่วนพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น อีกเรื่องหนึ่งแต่เชื่อว่า กลิ่นของอุจจาระนั้น ผมว่าไม่ต้องเป็นความเชื่อนะครับท่านได้สัมผัสแน่นอนเรื่องของกลิ่น นะครับกลิ่นเหม็นกลิ่นที่หอม นะครับฟุ้งอบอวนออกมาเหม็นเหมือนกันครับเหม็นก็ฟุ้งออกมาเหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ยนะครับสำหรับ นกที่ถือว่าถ้าเป็นตำราที่เขาเชื่อเขาก็คิดว่าเป็นนกที่ เป็นนกมงคลนะครับเอาเก็บไว้ในบ้านอย่างเงี้ยนะครับมันจะดีนะครับซึ่งอุจจาระหอมนั้นมันก็ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากอุจจาระมันจะปกติมันไม่ได้ส่งกลิ่นอะไร นะครับไม่เหม็นไม่อะไรนะครับปกติ นะครับแต่ตัวไหนที่มันส่งกลิ่นหอมอบอวนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนน้ำหอมน้ำอบ นะครับมันก็ถือว่าอาจจะเป็นมงคลที่ท่านเปรียบเทียบนะครับเหมือนน้ำหอมน้ำอบนี่แหละมันมีกลิ่นหอม นะครับเวลาสงกรานต์เราไปสรงพระเราก็ใช้ น้ำหอมน้ำอบนะครับไปสรงพระอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ได้กลิ่นจริงๆนะพี่น้องครับนะ ใครจะมาดมก็มาได้นะครับที่เขาสวนกวางนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเหลือไว้ให้นะครับนี่คือ เปลี่ยนกรงเลยครับให้กินอาหารอย่างดีแล้วทีนี้นะครับไม่ได้ นั่นแล้วนะครับเห็นตัวอื่นได้กินเม็ดมิลเลตแล้วสงสารครับพี่น้องครับ <laughs> ว่าจะเลี้ยงให้ขึ้นก็เปียกมันก็ขึ้นนะขึ้นจริงๆครับนกขึ้นหลายๆตัวสุดท้ายก็ อดไม่ได้นะครับอดไม่ได้ที่จะ ให้กินเม็ดมิลเลตเนาะ ก็ดูตัวตนดูลายครับพี่น้องครับนกยังไม่สวยแล้วครับนกยังไม่เปลี่ยนเป็นขนบ้านเลยนะครับ เอาละพี่น้องครับสำหรับสาระวันนี้นะครับ ก็ถือว่านำเรื่องเล่านะครับของ คุณพ่อเตี้ยนะครับบ้านท่าเม่าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนั้นมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละสูตรก็ แตกต่างกันไปแล้วก็เล่าแล้วก็มันมาเกิดที่บ้านเราเราก็ได้ยินได้กลิ่นได้เห็นทุกอย่างเราก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟังต่อนะครับเผื่อบ้านท่านมีเนาะเอาไว้ประมาณนี้แล้วครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ